Action นะครับนี่
ไม่ใช่ทางนี้
ตั้งศูนย์ครับผม เครื่อง
นี่เจอแล้วโอ้ยก็จะเจอไอ้เหี้ย
มิลลิ่ง ไหน
ไหนนะนี่อันนั่งขึ้นนี่ ไอ้เหี้ยแกะนี่ไหนออกไอ้เหี้ย พี่เขียนออกไม่ได้ครับ
อืม
เย้ เออ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเส้นสูงครับ นี่เส้นสูงนะครับผม เอาหมุนเกณฑ์
อันนี้ปุ่มอะไรครับ
ปุ่มหมุนตามแกนครับผมว่าคุณจะเอาแกนอะไร
แล้วนี่ปุ่มอะไรครับ
อันนี้ปุ่ม เรียกว่า ไมมิเตอร์ครับผมว่าหมุนเร็วรอบเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ
หมุนรอบนึงก็มิลนึง
ฟีดเดินว่างั้น
ใช่ครับพี่ อันนี้
นะครับ
เอาตรงสุดแล้วเสร็จแล้วกดอะไรต่อวะ
<laughs>
อะไรต่อวะยัน
เอานิ่งนิ่ง
เดี๋ยว
เซตศูนย์ไงวะนะ
กดอะไรต่อวะ เดี๋ยวหาพี่โอพี่โอพี่โอเสร็จแล้ว กดอันไหนวะเนี่ย
อ๋อเอาเสร็จไว้ดีนะ
เอาไม่
เห็นป่ะตัวเลขมันก็จะเกิด กดเปลี่ยน tool เลย T 2 M 6 เฮ้ย มั่วจริงนะแม่ง2 input เฮ้ย ไม่ T แล้ว
อ๋อ
มันเข้ามาหน้า T แล้ว2 input M 6 input
ไอ้เหี้ยจำสลับใช่ไหมใช่
ครับ
สองแล้ว นี่ผมที่แกแค่
ต่อไปเป็นดอก
ไอ้ล้างน้ำอ่ะนะ
ดอกสองครับผม
โอ้ยเหล็กแม่งไปล้างน้ำได้ไงวะเดี๋ยวสนิมแดกไปหาเลยรีบเป่าให้สะอาดเลย เดี๋ยวเรารีบเป่าเดี๋ยวสนิมแดก เหล็กไปล้างน้ำได้ไง
โอเคครับ เอาเสร็จไปโอ๊ยไอ้เหี้ย
ระวังอย่าเล่นกันนะน้องอย่าเล่น
ไว้แล้ว
อะไรทูนอะไรอะ
นี่ทุน
ฮะ
เบอร์3นะครับผมนี่ทุนเบอร์ 3นะครับ
เมื่อกี้กดว่าอะไรครับ
เดี๋ยวให้ดูใหม่
มันจังมากหน้าตา นะครับเจ็บครับ สตับ ให้มือสั่นมือสั่น คูณสี่ อินพุตคูณ เป็นหก นี่ครับ จบ
ยังไม่จบครับเหลืออีกดอกนึง
มันก็ไม่เหมือนกันนะ